ไปที่จังหวัดเลยนะคะมีกรณีช้างป่าภูหลวงค่ะเข้ามารื้อค้นอาหารภายในบ้านของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะทำให้ชาวบ้านนั้นต้องอพยพออกจากนอกบ้านค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในชุมชนชายป่าบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ช้างป่าภูหลวงประมาณ 3-4 ตัวเดินทางลงจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงมาที่บ้านกกซ้อหมู่ที่ 4 ตำบลทรายขาวจังหวัดเลยระยะทางค่ะ 4 กิโลเมตรนะคะช้างเนี่ยก็ได้เข้าไปรื้อค้นหาอาหารแล้วก็ทำลายข้าวของโชคดีที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่ากลัวนะคะชาวบ้านให้ข้อมูลว่าหลังจากติดตามพฤติกรรมก็พอจะทราบว่าช้างป่าลงมาหากินในช่วงเวลาไหนจึงเลี่ยงค่ะเลี่ยงที่จะอยู่บ้านในช่วงเวลานั้น แล้วพอผ่านช่วงเวลานั้นไปนะคะก็ค่อยกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ทางฝากฝั่งของนายวัชระธรรมสอนหัวหน้าโครงการฟื้นฟูอาหารช้างภูหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเขาบอกว่าการสำรวจในปี 2560 พบว่ามีช้างในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงประมาณ 186 ตัวจะออกหากินนอกเขตในช่วงฤดูฝน 15-20 ตัวนะคะส่วนในฤดูแล้งค่ะจะมีช้างป่า 50-70 ตัวออกมาหากินนอกเขตนี่คือภาพที่ช้างป่าลงมาจากเขาลงมาจากอุทยานเข้ามาหาของกินภายในบ้านของพี่น้องประชาชนซึ่งจังหวะนี้พี่น้องประชาชนเขาติดตามพฤติกรรมของช้างแล้วก็ทราบดีว่าช้างจะมาช่วงนี้ก็เลยต้องอพยพกันออกไปก่อนนะคะแล้วเขาก็พูดด้วยนะคะบอกว่าปัจจัยที่เอื้อให้ช้างป่าออกมาก็คือในพื้นที่นี้มีการปลูกพืชผลเกษตรรอบภูหลวงค่ะรวมถึงการถูกรบกวนในเขตป่าอนุรักษ์และขยายที่ทำกินในเขตป่าซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้จัดเวรยามคอยระมัดระวังให้ช้างออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตร โดยในพื้นที่ค่ะมีการปลูกไผ่หนามเป็นแนวกั้นเป็นแนวกันชนนะคะบางชุมชนทำลวดหนามป้องกันขณะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็ได้ทำรั้วไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ช้างออกมาจากแนวเขตป่าระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตรในพื้นที่อำเภอภูหลวงและก็อำเภอวังสะพุงพบค่ะในช่วง 3 ปีแรกสามารถที่จะป้องกันช้างป่าได้แต่ว่าปัจจุบันคุณผู้ชมคะช้างเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนหนึ่งนะที่เรียนรู้การเอาตัวรอดแล้วก็ข้ามแนวรั้วไฟฟ้าออกมาทำลายพืชผลการเกษตรของเกษตรกรได้นะคะเนี่ยก็เป็นภาพแบบนี้คือเขาก็พยายามป้องกันแล้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ที่จะช่วยไม่ให้ช้างเข้ามาทำลายพืชผลของการเกษตรนะคะ
ครับ
ช้างบอกว่าเราฉลาดพอที่จะหาทางรอดออกไปได้
อืม
มนุษย์ก็ต้องปรับตัวด้วยนะทำยังไงดีแบบนี้นะคะ
ครับ
ครับ